ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios มือสองนะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับนะพบกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับนะฮะวันนี้นะทีเด็ดอีกแล้วนะครับ Toyota Vios นะสีขาวนะครับผมนะฮะมานำเสนอนะครับคันนี้นะยังว่างอยู่นะครับเนี่ยหลังๆจะเจอผม ทำรีวิวนะไม่ค่อยจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณสักสิบ สิบนาทีบวกลบนะทีนะนะครับประมาณนี้นะครับพยายามกระชับขึ้นนะนะครับคันนี้นะใครที่กำลังมองหารถผ่อนอยู่ ห้าพัน หกพัน นะครับนะดูวีออสคันนี้ไปเลยนะครับ หนึ่งจุด ห้า อี ตัวกลางนะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับรถบ้านด้วยชุดแต่งรอบคันนะครับยางปี ยี่สิบ นะครับแม็กเดิมโรงงานติดฟิล์มให้เรียบร้อยในการสาดเรียบร้อยนะครับสวยๆเลยพี่นะครับเลขไมล์ประมาณแสนสามนะครับนะฮะลูกค้ามีรายได้นะครับผ่อนประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน ขึ้นไปนะสามารถซื้อคนเดียวได้จบเลยนะครับโอเคมาดูรายละเอียดกันนะครับผมด้านหน้านะคันนี้เป็น Gen สามนะครับนะสีขาวนะครับเป็น Gen สามนะฮะนะปี สองพันสิบสี่ นะครับผมทะเบียนสวยด้วยนะครับสองห้าเจ็ดสองนะฮะไฟติดทุกดวงนะครับนะสวยๆเลยพี่นะครับคันนี้แม็กเดิมโรงงานนะครับยางปี ยี่สิบ นะครับเป็นดันลอปนะนะครับหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้านะครับเหลี่ยมคมสันด้านข้างนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกันศาสตร์มีมาให้แล้วติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับขนาด หกสิบ นะครับชุดแต่งรอบคันสวยมากพี่นะครับด้านหลังสปอยเลอร์นะครับสวยๆเลยนะครับโคมไฟเดิมนะฮะโรงงานนะครับนะชุดแต่งด้านล่างนะนะครับมีเหมือน diffuser ด้วยนะครับด้านล่างสวยๆเลยนะครับผมให้ดูภายนอกก่อนนะนะครับภายนอกนะจะเป็นสภาพประมาณนี้เลยนะฮะเหลี่ยมคมสันนะฝั่งซ้ายนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับนะคันนี้ได้เป็นรถบ้านนะครับใครที่กำลังมองหารถราคาประมาณนี้นะผ่อน ห้าพัน หกพัน นะครับสีขาวด้วยนะครับค่อนข้างหายากเลยนะครับวีออสสีขาวนะพี่ดูชุดแต่งนะครับเตี้ยเกือบติดดินเลยนะครับสวยมากนะเวลาขับ ตามหลังคนอื่นนะคนอื่นก็จะมองกระจกหลังนะครับโอ้โหสวยมากพี่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันครับผมจะรีวิวแบบเรียวๆนะพี่นะนะครับ รีวิวแบบเรียวๆนะฮะนี่นะครับภายในนะครับ อ่ะนะฮะภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ก็เอ่อเกียร์ออโต้นะครับนะแอร์นะครับปรับมือนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับคันนี้เลขไมล์แสนสามนะนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับเนี่ยแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกไฟสปอตไลท์นะครับ มีไฟสปอตไลท์นะครับ พวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กให้หนึ่งแล้วก็ด้านฝั่งคนนั่งนะครับอีกหนึ่งใบนะพี่นะนะครับดูดูเขาเรียกดูซอกนะพี่นะ นะฮะน็อตนะครับเดิมๆนะพี่นะ นะด้านข้างนะครับแบ่งประตูนะครับสภาพนี้เลยครับสวยๆเลยนะครับไม่มีไม่มีรอยถลอกเลยนะนะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับ ฝั่งนี้นะไม่มีทำสีนะครับรูป รูปแล้วไม่สางนะครับไม่มีทำสีมันนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับซีลยางเต็มทั้งทั้งฝานะครับเต็มทั้งบานประตูเลยนะครับสวยนะฮะนี่นะชัดๆเลยพี่นะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ซอกประตูเสา บี นะครับน็อตไม่เคยถูกถอดนะพี่โอ้โหสียังแน่นๆอยู่เลยนะครับด้านล่างด้วยนะฮะสีแน่นๆเลยพี่นะฮะสวยมากสแตมป์ยังอยู่นะครับจุดขึ้นลงนะฮะไม่ช้ำนะครับผมนะจุดขึ้นลงไม่ช้ำนะคันนี้เลขไมล์แสนสามนะครับภายในสภาพประมาณนี้เลยนะครับเพดานนะฮะไม่มียันไม่มีขลาดนะครับสวยๆนะฮะคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดูแลดีมากนะพี่นะนะครับ ฝั่งนี้นะครับเหลี่ยมคมสันนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับ นี่เดิมโตต้านะครับภายในนะนี่นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับไม่มีขาดนะพี่นะไม่มีเย็บนะครับสภาพเดิมเลยนะครับมาดูแผงประตูฝั่งด้านหลังนะครับสภาพนี้เลยครับนะซีลยางอยู่เต็มนะฮะ ซีลยางอยู่เต็มรีบไปไม่มีรูปไปไม่มีสากนะครับผม ยางกระเสียงอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ซีลแล้วก็เม็ดอาร์นะครับยังอยู่จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับยังอยู่ครบถ้วนนะครับด้านหลังนะฮะตรงนี้ลูบไปไม่มีสากนะครับ นี่นะครับสะโพกท้ายนะครับมาดูในส่วนของฝาท้ายกันนะครับผมจะขอถ่ายแบบเรียวๆนะพี่นะนะครับเรียวๆเลย นะครับ มา โคมไฟนะอยู่ในสภาพเดิมนะครับ โคมไฟแท้นะอยู่สภาพเดิมนะครับไม่มีขยับนะพี่นะนะครับสัญลักษณ์ Vios ด้านหลัง นะครับมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับไฟสปอยเลอร์แน่นๆเลยไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้ขอเปิดท้ายก่อนปึ๊บ มาเช็คกันตรงจุดฝาท้ายนะครับ นะน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับรูกลม นะครับซีลยางนะให้ยังอยู่นะครับผมซีลยางเดิมนะครับรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆอยู่สภาพเดิมนะครับ นี่สภาพนี้เลยนะฮะน็อตไม่ขยับนะครับไม่โดนประแจไขมานะครับ ฉนวนกันเสียงนะครับสภาพเดิมไม่มีตกท้องช้างซีลนะครับเต็มทั้งฝาด้านล่างนะครับ รางน้ำขอบกระจกนะครับด้านล่างสภาพนี้เลยพี่นะครับนะไม่มีทำสีมานะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะสภาพนี้นะครับโคมไฟแน่นๆครับนะจุดเชื่อมต่อลูบไปไม่มีสากนะครับมาดูฝั่งขวา ลูบไปไม่มีสากนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่นะชัดๆนะครับยางอะไหล่ ปึ๊บนี่ฮะเปิดมานะฮะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือนะครับมีครบนะครับแล้วก็ซีลทางมะพร้าวนะพี่นะด้านล่างนะฮะเห็นไหมครับนี่นะครับ คมๆเลยพี่นะครับหยาบๆแบบนี้เลยนะนะครับต้องหยาบๆสีเนี่ยต้องเป็นสีครีมแบบนี้นะพี่นะนะสภาพนี้เลยนี่คือรถเดิมนะครับไม่มีโดนท้ายไม่แน่นอนนะครับการันตีนะครับโอเคมาดูในส่วนของฝั่งทางด้านซ้ายนะ นะครับคันนี้เติมน้ำมันได้ตามสูตรเป็นตัว อี ยี่สิบ นะครับ นะตัว อี ยี่สิบ นะกระจกเดิมโรงงานนะครับ Toyota นะครับติดฟิล์มมาให้แล้วนะหกสิบรอบคันนะครับแผงประตูฝั่งนี้นะครับค่อนข้างเรียบร้อยนะพี่นะนะครับไม่มีรอยถลอกด้วยนะครับ ซีลแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับยางกันเสียงนะฮะอยู่ในสภาพเดิมนะครับเนี่ยเต็มทั้งฝาเลยนะครับมาจุดเชื่อมต่อนะชัดๆนะครับ เบาะฝั่งนี้นะนะครับไม่มีขาดนะครับสภาพนี้เลยพี่นะครับสวยมาดูตรง หมุดน็อตเสา A เสา B นะครับ นี่สียังอยู่เต็มๆนะครับสีเต็มๆเลยพี่ นะไม่โดนประแจไขมาแน่นอน นะครับสูติบัตรของตัวรถนะนะครับคันนี้ผลิต February ปีสิบสี่นะครับกุมภาพันธ์ สองพันสิบสี่นะครับ Made in Thailand นะแดนไทยทำเองลูบไปไม่มีสากนะครับสภาพตรงนี้เนี่ยดูจุดขึ้นลงนะพี่นะนะดูจุดขึ้นลงนะครับซอกประตูนะครับด้านหน้านะครับ นะ น็อตไม่มีขยับนะครับแผงประตูไม่ช้ำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ฝั่งนี้ นะครับนี่รอยซีลเม็ดอาร์คต่างๆนะครับซีลเต็มทั้งฝานะครับซีลเต็มทั้งฝายางกันเสียงแน่นๆเลยพี่นะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ยังอยู่นะครับสบายนะฮะสวยๆเลย นะคันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ผมจะไปแบบเรียวๆนะพี่นะนะครับจะไปแบบเร็วๆเร็วๆนะครับไม่ตัดมากนะนะครับ อ่ะเจอก็เจอกันเห็นๆเลยครับเนี่ยยกกล้องชูกันอย่างนี้เลยพี่นะฮะอึ๊บมา มาดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้เป็นสองพันสิบสี่นะเครื่องยนต์ยังเป็นตัว หนึ่ง เอ็น แซด อยู่นะครับเนี่ยตัวนี้ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับหนึ่งร้อยเก้าแรงม้านะครับทนทนเลยพี่ตัวนี้นะผมบอกเลยนะครับน็อตฝากระโปรงหน้านะครับสภาพนี้เลยพี่นะไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ซีลยังอยู่เต็มทั้งฝานะครับนะฮะรูกลมนะฮะเม็ดอาร์คต่างๆนะยังอยู่นะครับครบถ้วนนะครับ นะน็อตฝากระโปรงยังอยู่นะครับนี่สภาพนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คเบ้าโช้คนะครับนี่คานซ้ายหน้าขวานะครับคาน แก้มนะฮะเม็ดอาร์คชัดๆครับนี่ เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ วี วี ที ไอ นะครับสีดำฝาดำ นะสภาพนี้เลย นะครับ อ่ะพี่ดูซีลฝาวาล์วนะนะครับนี่นะสภาพนี้นะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับนะฮะแน่นๆเลยพี่ฝาไม่เคยถูกถอดนะครับ ยางแท่นเครื่องนะครับ ถังพักหม้อน้ำนะครับ coolant นะครับฝาหม้อน้ำ นะฮะแล้วก็กรองอากาศนะครับเนี่ยตัวนี้ แบตเตอรี่นะครับยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยครับนี่นะฮะชัดๆนะครับเต็มๆพี่นะครับฝาหน้านะฮะมาดูกันครับลูกกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ในสภาพเดิมนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมก็คือในส่วนของฉนวนกันความร้อนนะฮะฉนวนกันเสียงนะครับเพิ่มเติมให้นะครับสภาพนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ แป๊บหนึ่งนะพี่นะผมเร็วๆนะครับเดี๋ยวเขาปิดฝาก่อนปุ๊บ มานะฮะ Toyota Vios คันนี้นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี ตัวกลางนะปี สองพันสิบสี่ นะใครหาโฉมนี้อยู่นะครับสีขาวด้วยค่อนข้างหายากนะนะครับสวยมากเลยคันนี้ผ่อนอยู่ ห้าพัน หกพัน นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจรีบติดต่อหรือทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับหรือว่า Line แอดนะครับมี A น้อยนำหน้านะครับ L E N G สี่ สอง สาม นะครับเล้งสี่สองสามนะครับแคปรูปแล้วก็ส่งมาใน Line แอดได้เลยนะครับผมพร้อมตอบนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของอาชีพคุณลูกค้านะครับก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจนะครับสลิปเงินเดือนนะผมสามารถทำผลอนุมัติได้ภายในหนึ่งวันนะครับนะอาชีพค้าขายก็ออกได้นะครับแล้วก็ ทำสวนเกษตรกรเกษตรกรต่างๆนะครับ ก็สามารถออกได้นะครับต่างจังหวัดนะครับจองมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผมนะโอนจองมาที่บัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับ เจ้าของบริษัทนะครับ เพื่อง่ายต่อการเช็คยอด เช็คยอดเงินครับ real time นะครับนะ ตรงตัวเจ้าของเดิมเจ้าของแน่นอนนะครับผมไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับนะสำหรับ Vios คันนี้นะนะครับสนใจรีบติดต่อมาเลยนะพี่นะนะรีบทักรีบถ่ายมาเลยนะครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นะครับเนี่ยแล้วจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้นะนะครับหลายๆคนนะนะครับบอกว่ายังไม่ได้จองนะฮะยังไม่ได้จองสุดท้ายรถไปแล้วนะครับเนี่ยรีบรีบเลยนะพี่ผมการันตีเรื่องของตัวถังอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ รถเราไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับนะไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อเครื่อง ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะครับโอนได้แน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆเลยพี่นะไม่ใช่รถแต่งนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่องนี้ไว้ด้วยนะครับคลิปต่อไปนะฝากไว้ด้วยนะครับว่าจะเป็น Vios คันไหนนะครับช่องนี้จะมีแต่ Vios ล้วนๆนะพี่นะนะครับนะ Vios ล้วนๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ